ไม่เป็นแถว บังครับได้เลย
นิโรชันติเตสังโอปาชิตวานิโรชันติ เตสังโฆ
ยกพระ
สากยานังนันทิวะโยโหหิชยานาพระพุทธานังอาคาปะ
ดากินา ปตาทินานิกันตัง ไงรุ่น สวัสดี อายุโนสุขังพลังขอโชคดี
ถามว่าอยู่แต่ไร
ชาติ
เดี๋ยวกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะ
เมธานัง
อาสวะขยาวหัง
อาสวะขยาวหัง
มา ซึ่งความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส
เกิดจาก
สุขายะ ข้า ภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ก็ อิทังเม ญาตินังจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ได้รับผลบุญนี้
อาจารย์ถามว่า
ต่อกันหนึ่งสองสามสี่
ปีหนึ่งวันร่วมยินดีปีหนึ่ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ๋อ ครับวันนี้ก็เชิญทีมงานท่านอาจารย์สามารถและทีมงานมาร่วมงานบุญประจำปีนะครับ ตั้งแต่ผม สร้างบ้านหลังนี้มาขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ ทำบุญตอนได้รับตำแหน่งเป็นนายอำเภอครั้งแรกที่อำเภอโชคชัยนะครับ หลังจากนั้นมาก็ คุณนายเสียชีวิตนะครับคุณนายเสียชีวิตตั้งแต่ปี 2568 หรืออะไรจำไม่ได้ ก็ ทำให้คุณนายทุกปีเสียชีวิตวันที่ 28 กันยา นะครับ ปกติถ้า สะดวกก็จะทำตรงวัน แต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็ทำใกล้ๆเคียง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณนายแขกนะครับแม่ของลูกชายลูกสาว ทุกปีแล้วก็ถือโอกาสทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคล กับตัวเองด้วยนะครับไล่ตั้งแต่ เป็นนายอำเภอมาจนกระทั่งสุดท้ายสู่ปีที่แล้วเป็นรองผู้ว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เกษียณแล้วก็ยัง ทำเหมือนเดิมปีถือโอกาสดูแลญาติพี่น้องเลี้ยงญาติพี่น้อง ไปด้วยในทุกๆปีนะครับเป็นสิริมงคลกับตัวเองปีนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์สามารถและทีมงานที่ได้มาร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ครับวันนี้หลักสูตรทัศนศิลป์นะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเนี่ยก็มา ร่วมบุญแต่เช้าเลยนะครับที่บ้าน ท่านที่ปรึกษาอดีตรองผู้ว่าชูศักดิ์ชุนเกาะนะครับซึ่งถือว่าบ้านประโดกนะครับบ้านประโดก นะโคกไผ่เนี่ยนะถ้าเราได้ยินชื่อนะมีขนมจีนเนี่ยโด่งดังเลยนะครับแล้วก็ถือว่า วันนี้นอกจากเป็นวันที่ ทำบุญหา ภรรยาของท่านชูศักดิ์แล้วเนี่ยถือว่าเป็นวันรวมญาติด้วยนะ การทำบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นกุศลทางใจเป็น ปิติสุขทางใจ ฉะนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยที่มีท่านชูศักดิ์ชุนเกาะเป็นที่ปรึกษาได้ทำบุญแต่เช้าเลยแล้วก็มาร่วมนะครับทั้งอาจารย์เจริญเจริญสุขเนี่ยแล้วก็เลขาทั้งสองท่านนี่ ก็ขอ อานิสงส์ผลบุญนะครับดลบันดาลให้ คุณวิไลพรชุนเกาะเนี่ย หากดวงวิญญาณท่านมีจริงก็ให้มารับบุญกุศลที่ญาติพี่น้องได้ทำให้ นะครับหากท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์หากท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
เอาแล้ว ทำเพื่อบาทเองทำไงก็ได้
ไปดูปะ
รอดุยครับ กล้องโดยเฉพาะเป็นนกแน่นอน